เริ่มตั้งแต่วันแรกๆเลยที่ทีมงานเนี่ยมาสำรวจสถานที่ถ่ายทำก็พบว่ามีชายแปลกหน้าใส่เสื้อสีดำปะปนเข้ามาอยู่ในทีมงานด้วยซึ่งในตอนแรกเนี่ยไม่มีใครสงสัยอะไรนะแต่พอได้เวลากลับนี่สิชายคนนั้นดันหายตัวไปอย่างลึกลับเลยครับและเมื่อถามทีมงานแต่ละคนเนี่ยทุกคนก็ตอบเหมือนกันว่าไม่รู้จักชายคนนี้เลย สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผมเอฟพงพิทักษ์ครับและวันนี้เราก็อยู่ในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันพฤหัสบดีที่วันนี้เราเริ่มเป็นวันศุกร์นะฮะ <laughs> และวันนี้ก็อย่างที่ว่าครับเราอยู่ในรายการ Top 10 กับดีเจครับผม โดยหัวข้อเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือ8อาถรรพ์กองถ่ายหนังไทยที่ทำเอาหลอนทั้งนักแสดงยันทีมงานเลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับหัวข้อนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนอาจจะตั้งข้อสงสัยตั้งแต่แบบการดูหนังผีดูหนังสยองขวัญว่าไอ้หนังเหล่านี้เนี่ยเวลาเขาไปถ่ายทำในสถานที่จริงหรือเวลาเขาไปถ่ายทำในสถานที่ที่แบบว่ามันรกร้างอะไรอย่างเงี้ยทีมงานหรืออะไรก็แล้วแต่เขาเคยเจอผีกันบ้างไหมต้องบอกเลยว่ามีบันทึกการพบเจออยู่หลายครั้งมากซึ่งต้องบอกเลยว่าจากการที่รวมมาเนี่ยเขาบอกว่ามีถึง8กองถ่ายหรือหนังถึง8เรื่องเนี่ยที่มีการพบเจอกับสิ่งเหนือธรรมชาติที่เราไม่สามารถอธิบายได้ด้วยผมยังไม่บอกแล้วกันว่าเป็นเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูเนื้อหาพร้อมๆกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับรบกวนผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมและจะพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ มีหนังผีมาแนะนำถึง8เรื่องซึ่ง8เรื่องนี้เนี่ยเป็น8เรื่องที่เขาว่ากันว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นจริงซึ่งเป็นเรื่องราวที่เหนือธรรมชาติและไม่สามารถบอกได้อยู่ว่ามันคืออะไรกันแน่เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับตั้งแต่เรื่องแรกเลยจะมีอะไรกันบ้างไปเลยฮะเรื่องแรกครับ The Last Summer ฤดูนั้นฉันตายฮะก็ Last Summer นะครับเป็นหนังใหญ่นะครับที่นำแสดงโดยคุณปันปันนะเล่าถึงกลุ่มวัยรุ่นที่ไปเที่ยวทะเลด้วยกันก็มีเหตุการณ์แบบดราม่าเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตซะอย่างนั้นเรื่องสยองนี้เกิดขึ้นเมื่อทุกคนในทริปนี้ต้องช่วยกันปิดบังสาเหตุที่แท้จริงใครที่ได้ดูเรื่องนี้เนี่ยเชื่อเลยว่าจะต้องมีภาพติดตากันบ้างกับภาพกระเป๋าเดินทางสีแดงท่ามกลางทุ่งหญ้าที่ทีมงานเดินทางเนี่ยไปถ่ายไกลถึงเขาสามยอดนู่นเลยประเด็นคือ location นี้ฮะเขาว่าเป็นอะไรที่เฮี้ยนที่สุดตั้งแต่ถ่ายหนังมาเลยก็ว่าได้เพราะเขาบอกว่าทั้งทีมงานและนักแสดงเนี่ยต่างเจอประสบการณ์ประหลาดประหลาดมากมายเริ่มมาตั้งแต่รถที่ใช้งานในฉากวิ่งชนต้นไม้เนี่ยจู่ๆมันก็สตาร์ทไม่ติดแบบดื้อๆเลยครับอาจจะเป็นความบังเอิญก็เป็นได้ทีมงานเขาเลยเข้าไปซ่อมแต่พอทีมงานซ่อมแล้วอะไรก็แล้วรถมันก็ยังไม่สตาร์ทติดสักทีจนสืบไปสืบมารู้ว่าไอ้ต้นไม้ที่รถคันนี้ต้องชนในฉากอ่ะมันคือต้นไม้เจ้าที่ทางทีมงานเนี่ยจึงต้องรีบเปลี่ยนต้นไม้ทันทีเลยและแน่นอนว่าความพิศวงนั้นก็คือพอเปลี่ยนต้นไม้ที่จะชนปุ๊บรถสตาร์ทติดครับ ว้าวน่าขนลุกมาก อันนี้คือหนึ่งเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นในร้านซัมเมอร์นะ ยังไม่พอครับ ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับ เพราะเขาบอกว่าในระหว่างที่ถ่ายทำไปทีมงานทางฝ่าย sound เสียงหรือว่าทีมงานที่เช็คเสียงเนี่ย ถ้าใครเคยดูเบื้องหลังการถ่ายเนี่ยจะรู้ว่าทีมงานเช็คเสียงเราเนี้ยเขาจะมีการใส่หูฟังเพื่อเช็คว่าเฮ้ยไมค์คนนู้นไมค์คนนี้ติดเขาก็จะให้สัญญาณกับผู้กำกับว่าโอเค สัญญาณเสียงโอเคแล้วนะก็จะสามารถถ่ายต่อได้เลย ซึ่งเขาบอกว่าทีมงานเสียงที่ใส่หูฟังอยู่นั้น ปกติเนี่ยเขาก็ต้องได้ยินเสียงแค่ทีมงานเสียงฉากเสียง background ต่างๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยทีมงานใส่หูฟังเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงคนแก่กระซิบกระซาบแทรกมาในหูเป็นระยะระยะครับก่อนที่ความพีคเนี่ยจะอยู่ที่ระหว่างทีมงานคนหนึ่งกำลังเซตฉากท่ามกลางความมืดอยู่นั้น ก็มีคุณลุงที่ไหนไม่รู้เดินมาบอกว่าทำอะไรกันนะแต่ทีมงานคนนั้นพอจะหันกลับไปตอบกลับพบว่าไม่มีใครสักคนอยู่ด้านหลังเลยครับบอกเลยว่าทีมงานที่เซตฉากตรงนี้เนี่ยใช้คำว่าอยากจะกลับบ้านเต็มทีเลยครับผมแต่ก็กลับไม่ได้ครับก็ต้องทนถ่ายหนังต่อไปแล้วก็เก็บเรื่องราวนี้มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันนั่นเองฮะผมว่าถ้าเกิดผมเอาคอนเทนต์นี้มาทำน่าจะมีใครอยากจะ เข้าไปดูหนังกันบ้างแหละนะอ่ะไปดูเรื่องที่2กันต่อเลยครับเรื่องที่2ครับตี 3คืน3ตอนคอนแวนต์ครับเขาบอกว่านี่คืออีกหนังเรื่องที่เป็นหนังผีวัยรุ่นที่พูดถึงตำนานแม่ชีหัวขาดที่หากใครไปบนบานเรื่องความรักแล้วก็จะสมหวังทุกรายไปติดอยู่แค่วิธีแก้บนนั้นจะต้องมาเล่นเปียโนคนเดียวในโบสถ์ตอนตี 3แค่ฟังเรื่องเนี่ยก็รู้สึกว่าน่าจะหลอนแล้วนะถ้าลองนึกถึงความเป็นจริงที่จะต้องมาเล่นเปียโนคนเดียวตอนตี 3เนี่ยโอ้โหถือว่าขนลุกใช้ได้เลยนะฮะแต่รู้ไหมว่าเรื่องราวระหว่างถ่ายทำนั้นเนี่ยขนลุกยิ่งกว่าการจินตนาการอย่างที่ว่าอีกเริ่มตั้งแต่วันแรกๆเลยที่ทีมงานเนี่ยมาสำรวจสถานที่ถ่ายทำก็พบว่ามีชายแปลกหน้าใส่เสื้อสีดำปะปนเข้ามาอยู่ในทีมงานด้วยซึ่งในตอนแรกเนี่ยไม่มีใครสงสัยอะไรนะแต่พอได้เวลากลับนี่สิชายคนนั้นดันหายตัวไปอย่างลึกลับเลยครับและเมื่อถามทีมงานแต่ละคนเนี่ยทุกคนก็ตอบเหมือนกันว่าไม่รู้จักชายคนนี้เลยคิดว่าเฮ้ยเป็นเพื่อนของคนนู้นคิดว่าเป็นเพื่อนของคนนี้ก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรและทีนี้ความหลอนเนี่ยก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะเพราะยังบอกอีกว่าในระหว่างที่ถ่ายทำฉากสระว่ายน้ำในโรงเรียนเก่าแก่แห่งหนึ่งคุณแม่นักแสดงที่มาเฝ้าที่กองถ่ายเนี่ยได้บนบานขอพรได้ถ่ายทำคืนนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีแต่ยังไม่ทันจะขอพรเลยครับจู่ๆก็มีลุงแก่ๆคนหนึ่งโผล่มาถามคุณแม่ว่าเชื่อเรื่องผีเทวดาด้วยหรอคุณแม่จึงตอบไปว่าเชื่อแล้วก็คุยกันต่อแบบยาวเลยจนทราบว่าคุณลุงคนนี้เนี่ยอายุ60 ปีอาศัยอยู่บริเวณนี้ฟังดูปกติดีใช่ไหมแต่ความน่าสะพรึงกลัวเนี่ยคือระหว่างที่คุณแม่คุยกับคุณลุงคนนั้นอยู่คนทั้งกองถ่ายกลับเห็นว่าคุณแม่ยืนคุยอยู่คนเดียว หุย ไม่มีคู่สนทนายืนอยู่ข้างๆเลยครับและเมื่อสืบดูก็พบว่าบ่อน้ำใกล้ๆนั้นเคยมีเหตุการณ์ที่เด็กนักเรียนเนี่ยตกลงไปเสียชีวิตซึ่งผ่านมาแล้ว60 ปีพอดีทำเอาทุกคนในกองเนี่ยขนแขน stand up กันเลยก็ว่าได้ฮะโหใช้ได้เลยใช้ได้เลยเรื่องที่2นะครับผมใครที่แบบว่าฟังเรื่องราวแบบนี้แล้วอยากจะไปดูหนังเพิ่มเติมก็สามารถไปดูได้นะฮะต่อมา เรื่องที่3ครับโอ้โหเรื่องนี้พูดชื่อมาปุ๊บนี่ผมว่าทุกคนออกแน่นอนน่าจะแบบทุกคนรู้จักอ่ะอาจจะไม่เคยดูแต่ก็ต้องเคยได้ยินชื่อเสียงแหละนาคีนั่นเองครับเขาบอกว่าละครมาแรงในยุคนั้นนำแสดงโดยแต้วณฐพรเรื่องนี้ใครใครพูดถึงก็ต้องรู้จักแน่นอนกับตำนานพญานาคที่ชาวบ้านเคารพบูชากันดังนั้นในกองถ่ายเนี่ยจึงต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนแต่ว่าความไม่ธรรมดาในกองถ่ายนั้นเนี่ยไม่ได้ออกมาในรูปแบบของความกลัวและสยองขวัญเหมือนกองถ่ายอื่นหรอกนะเพราะจะว่าไปเป็นเรื่องมงคลที่ระหว่างการถ่ายทำนั้นมีงูเผือกตัวใหญ่ยาวประมาณ2 เมตรเลื้อยมานอนเฝ้ากองถ่ายอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ได้ทำร้ายทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงคนไหนเลยนะเป็นความน่าแปลกใจมากเพราะพอถ่ายทำวันสุดท้ายเสร็จงูตัวนั้นก็เลื้อยจากไปเหมือนแค่มาช่วยดูแลทีมงานเพียงเท่านั้นเองครับโอ้น่ารักนะอันนี้ถือว่าเบาๆซอฟๆนะครับผมไปดูเรื่องที่4กันต่อเลยครับอันดับที่4ครับแม่นาคพระโขนง 3D ตำนานรักอมตะแห่งคลองพระโขนงครับตำนานความรักของแม่นาคพระโขนงเป็นอันรู้กันทั้งประเทศว่าอาถรรพ์สุดๆไม่เว้นแม้แต่กองถ่ายที่ต้องพบเจอกับเรื่องลี้ลับจนต้องมาเล่าสู่กันฟังอย่างเสมอเลยโดยเฉพาะกองถ่ายหนังแม่นาค 3D ที่นำแสดงโดยแม่ตั๊กบงกฎว่ากันว่าโดนหนักมากขณะที่ทีมงานคนหนึ่งเนี่ยถูกย่านาคเข้าสิงเลยฮะแล้วบอกให้พี่ตั๊กเนี่ยเล่นบทนี้ให้ดีเลยด้วยซึ่งแน่นอนเลยว่าตอนแรกพี่ตั๊กไม่ได้เชื่ออะไรมากมายจึงกลับบ้านไปเล่าคุณแม่ฟังพอเล่าจบเท่านั้นแหละก็มีลมพัดมาฟึบลมนั้นพัดแรงมากจนไฟมันดับไปเลยหลังจากนั้นคุณแม่คุณตั๊กเนี่ยจึงลองซื้อหวยดูว่าถูกซะด้วยทำเอาพี่ตั๊กเนี่ยเริ่มเชื่อขึ้นมาแล้วว่าที่แท้จริงแล้ววิญญาณย่านาคเนี่ยต้องคอยวนเวียนเฝ้าถ่ายทำอยู่ตลอดเวลาแน่นอนครับและนี่ก็เป็นเวอร์ชันแรกที่มีการพบเจอนะแต่นี่ไม่ใช่เวอร์ชันเดียวที่พบเจอนะครับแม้กระทั่งเวอร์ชันพี่มากพระโขนงอย่างใหม่แล้วการนำแสดงนำเนี่ยก็ยังโดนเช่นกันนะต้องบอกเลยว่ามีฉากหนึ่งครับที่มีเหมือนกับว่ามีเงาลึกลับเนี่ยซ่อนอยู่ข้างหลังใหม่ดาวิกาครับงานนี้ทำเอาคน 4IG เนี่ยขนลุกกันเป็นแถบๆเลยรวมถึงเจ้าตัวเองก็ช็อกแบบไม่เชื่อเลยว่าข้างหลังนั้นมีใครอยู่ด้วยเพราะตอนที่ถ่ายเนี่ยเธอหรือว่าใหม่ดาวิกาเนี่ยยืนยันเต็มๆเลยว่าไม่มีใครอยู่ด้านหลังครับเหมือนแบบใครโผล่หัวมาก็ไม่รู้ขนลุกซู่เลยจ้า หนังถัดมาหรือว่าละครถัดมาครับนั่นคือเรื่องสาบสางครับอันนี้ผมน่าจะไม่ได้ดูแล้วก็ไม่น่าจะรู้จักนะครับว่าด้วยความอาถรรพ์ของโรงละครเก่าที่มีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นทำให้วิญญาณเนี่ยยังคงวนเวียนด้วยแรงแค้นจนไม่ยอมไปไหนเลยว่ากันว่าพล็อตชวนขนหัวลุกนี้ขนาด location ถ่ายทำยังต้องมีความหลอนไม่แพ้ใครด้วยโดยเฉพาะบ้านของแก้วในเรื่องที่ใช้บ้านไม้เก่าริมแม่น้ำบรรยากาศวังเวงนิดๆก็มีเหตุการณ์ที่สร้างความสะพรึงให้กับทีมงานทั้งกองถ่ายเมื่อในระหว่างทำเนี่ยมีเสียงชายแก่กระซิบกระซาบเบาๆสั่นๆเข้ามาในไมโครโฟนของนักแสดงจนต้องทำให้ผู้กำกับเนี่ยต้องดูออกมาเลยว่ามีใครคุยกันเสียงดังเนี่ยจนเสียงมันเข้าไปในไมค์เนี่ยปรากฏว่าจริงๆแล้วไม่มีใครพูดเลยแถมพอย้อนกลับไปฟังเทปที่อัดเอาไว้ปรากฏว่า ไม่มีเสียงชุดนั้นอยู่แล้วครับเจอบ่อยนะในหนังแบบหนังพวกหนังผีอะไรเงี้ยก็คือกองถ่ายจะเจอเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะอันดับต่อไปครับมาจากภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าผีคนเป็นฮะอันนี้ผมไม่รู้จักนะมาหนังผีเราต้นๆในใจคอหนังสยองขวัญเรื่องนี้แค่ดูจอยังน่ากลัวจนต้องปิดตาแล้วภาษาอะไรกับนักแสดงในกองถ่ายที่ว่ากันว่าเจอดีกันมานักต่อนักและยังไม่ทันปิดกล้องเลยด้วยซ้ำเพราะในหนังเรื่องนี้มีซีนที่เมพิชญ์นาฏต้องถูกผีเข้าแต่ประเด็นคือทีมงานไม่รู้ว่าการถูกผีเข้าเป็นยังไงเลยหนักใจกับการกำกับฉากนี้เป็นอย่างมากความพีคคือในระหว่างที่ทีมงานคิดไปคิดมาจนใกล้ๆเคลิ้มหลับไปปรากฏว่าเธอนั้นได้ยินเสียงคนกระซิบข้างหูว่าอยากรู้ไหมว่าผีเข้าเป็นยังไงก่อนจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาพบว่ามองเห็นตัวเองกำลังนอนหลับอยู่บนเตียงจากนั้นก็สะดุ้งตื่นมาอีกครั้งแต่คราวนี้กลับมาอยู่ในร่างตัวเองแล้วจริงๆเรียกว่าทีมงานเนี่ยไม่ต้องคิดมากอีกต่อไปเลยว่าจะอธิบายไงให้เมย์รู้เพราะตอนนี้ไม่จำเป็นต้องอธิบายแต่เธอสามารถเล่นเองได้จากสิ่งที่เธอพบเจอมาเลยฮะเย็ดดูต้องเป็นยังไงวะหลับฝันเห็นตัวเองนอนหลับอยู่อ่ะหุ้ยขนลุกว่ะอ่ะไปเรื่องถัดไปเลยครับน่าจะเหลืออีก2เรื่องนะมาจากหนังเรื่องผี3บาทครับโอ้ยนี้น่าจะหนังเก่านะคุณผู้ชมเขาบอกว่าหนังผีระดับตำนานที่ทำให้ใครหลายคนเนี่ยต้องเปิดไฟนอนมาแล้วแต่รู้หรือไม่ว่าความหลอนบนจอเนี่ยมีมากอยู่แล้วแต่ยังมีความหลอนนอกจออีกด้วยระหว่างถ่ายทำตอนท่อนแขนนางรำที่ปราโมทแสงสอนแสดงนำนั้นจำเป็นต้องแสดงคนเดียวในป่าตอนกลางคืนนั้นทีมงานต่างเห็นกันว่ามีผู้ชายลึกลับนุ่งโจงกระเบนมานั่งดูตอนถ่ายทำอยู่ด้วยก่อนจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเลยฮะจนทุกวันนี้ก็ไม่สามารถตอบได้เลยว่าชายคนนั้นคืออะไรกันแน่เฮ้ยแต่ว่าพอมานึกถึงจริงโหนุ่งโจงกระเบนแล้วมานั่งดูก็ขนลุกนะฮะอ่ะมาดูอีกเรื่องกันครับน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วอุ้ยเรื่องนี้มีด้วยเหรอ Love Sick the Series ฮะอุ้ยเรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ผมรู้จักนะแต่ผมก็ไม่ได้ดูขนาดนั้นแต่มันเป็นซีรีส์ที่แบบไม่น่าอะไรขนาดนั้นป่ะอ่ะมาดูข้อมูลกันครับเขาบอกว่าอ่านเบื้องหลังกองถ่ายหนังผีมาเยอะแล้วใครจะไปคิดว่ากองถ่ายซีรีส์วัยรุ่นมุ้งมิ้งอย่าง Love Sick the Series เนี่ยก็มีความหลอนไปกับเขาด้วยโดยเฉพาะซีนไหนที่ต้องเข้าไปถ่ายทำในบ้านหลังใหญ่ของปุนทีมงานยิ่งต้องเตรียมใจกันเป็นพิเศษเพราะห้องนอนที่ใช้เช่าถ่ายนั้นเป็นห้องนอนเก่าของนายทหารเจ้าบ้านที่เสียชีวิตไปแล้วความหลอนก็ไม่เท่าไหร่แค่กำลังถ่ายอยู่ดีๆตากล้องก็พูดขึ้นมาว่าใครสวดมนต์ครับช่วยเงียบด้วยทำเอาคนทั้งกองถ่ายเนี่ยเหวอไปเลยเพราะใครจะมาสวดมนต์ตอนถ่ายละครอยู่ละบ้าหรือไงและนอกจากนี้ยังมีทีมงานครับพบเรื่องราวลึกลับในโรงเรียนคอนแวนต์ที่ใช้ถ่ายอีกเขาบอกว่าในตอนเช้าตรู่ครับนักแสดงมารวมตัวกันเล่นซ่อนแอบในระหว่างรอทีมงานเซตฉากอยู่นั้นขณะที่เงินอนุภาพรับบทเป็นเอิ้นกำลังหาเพื่อนๆอยู่นั้นเขาเห็นว่ามีเท้าคนอยู่ในห้องน้ำห้องหนึ่งจึงเปิดประตูเข้าไปปรากฏว่าพอเปิดไปปุ๊บไม่มีใครเลยครับทำให้หลังจากนั้นไม่มีนักแสดงไหนกล้าเล่นซ่อนแอบในสถานที่อย่างนี้อีกเลยฮะโอ้โห Love Sick the Series ก็มีฉากน่ากลัวน่ากลัวอย่างนี้เหรอครับเนี่ยพีคเหมือนกันนะเรื่องสุดท้ายไม่คิดว่าจะติดมานะเพราะส่วนใหญ่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนังผีอะเพราะมันต้องไปถ่ายทำสถานที่จริงอะเนาะอ่ะโอเคถือว่าเข้าใจได้เอาเป็นว่า ผมว่ามันน่าจะมีเรื่องอื่นอีกคุณผู้ชมครับถ้าเรื่องไหนขาดตกบกพร่องไปหรือว่ามีเรื่องไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงและมีประวัติที่น่าสนใจเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้ได้นะครับเอาเป็นว่าวันนี้ที่เกิดคำพูดจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้นี้ด้วยและเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ